สวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ
พวกเราแดกแมน Thai Pro Eater อีกแล้วมายืนกันหน้าสลอนอีกแล้ว
น่าจะหลอนทุกเทป
ประจำ
เฮ้ย
ทุกเทป
ผมถามนิดนึงพอดีมันมีคนเพิ่งเข้ามาดูวันนี้
ว่า
Thai Pro Eater เนี่ยมันคืออะไรครับมันคืออะไร
คืออะไรไทยโปรอีเตอร์
พวกเราเป็นตัวอะไรกันพี่
ก็ตามชื่อทีมอะครับคือนักกินของประเทศไทยที่เคยออกไปสู่สายตาประชาชีทั่วโลกแล้ว
อ๋
ใช่ก็
เป็นนักกินทีมชาติว่างั้นเถอะ
อ ใช่
พูดง่ายๆคือเป็นทีมตัวแทนประเทศไทย
เอาตัวแทนประเทศไทย
เปรียบเหมือนทีมชาติเลย
ใช่
แล้วยังไงคือเขาตั้งให้หรือตั้งเองหรือมโนว่าเราเป็นทีมชาติ
ว่างั้น
น่าจะมโนนะ
จะมโนเองใช่ไหมว่าเราเป็นทีมชาติ
คือตั้งแต่เราได้เป็นตัวแทนไปแข่งต่างประเทศเนี่ยเราก็เลยอัปเกรดตัวเองขึ้น
อ๋อโอเคเข้าใจเข้าใจ
อ๋อ คือประมาณว่าถ้าเกิดมีโอลิมปิกนี่คือเราได้ไปแข่งแน่นอน
ใช่
ได้
ตอนแรก
อ๋อ
ถือเป็นทีมนักกินอบต
อ๋อ
พอไปแข่งเมืองนอกปุ๊บ
อ๋อเป็นทีมชาติ
กลับมาเป็นไทยโปรอิเตอร์เลย
พอเราไปแข่งเมืองนอกกันมาแล้วเนี่ยเป็นไทโปเลยใช่ไหมอ๋อโอเค
แล้วเป็นไงไปแข่งแล้วได้รางวัลไหมเราคงเยอะดิ
ใช่รางวัลเรา
รวยเลยเนี่ยนะ
รวยรวยไหมล่ะเรา
กินไม่เหลือแล้ว
กินหมด
กินรางวัลหมดแล้ว
กินไม่เหลือ
รางวัลเราไปไหนกันหมดพี่
กินไม่เหลือเลยจริงๆหมดแล้ว
คือไปที่ไหนก็แดกที่นั่นตอนนี้จนเงินหมดแล้วประเทศเนี่ย
แข่งกันมานานยังแต่ละคน
โอ้ยก็กิน 10
ก็10 ปีเป็น10
เป็น 10
ปีอะ
ปี
โอ้ยรวยเลยแบบนั้น
ปี
รวยเลย
สบาย
เราตังค์ไปไหนหมด
รวยแต่ถ้วย
กิน รางวัลตอนนี้มีเป็นวัตถุมากกว่าครับแต่ตัวเงินเนี่ยไม่เหลือแล้ว
รางวัล
ถ้วยเต็มบ้านเลย
ถ้วยเต็มบ้าน ขอเป็นถ้วยน้ำพริกยังมีประโยชน์
เป็นน้ำพริกยังดีกว่าได้กินอ๋อ
ยังได้กินยังได้กินใช่
แล้วมาทำอะไรกันวันนี้เนี่ยยืนหน้าถลอนนี่คือ
นะ ใช่เราจะมากินอะไรโชว์เขาเนี่ยวันนี้
จะกินอะไรอ่ะ
ตังค์ก็ไม่มี ทำเทปไปคนดูก็ไม่ดูจะทำอะไรกันอีกเนี่ยฮะมาคิดอะไร
และที่สำคัญเลยสปอนเซอร์ก็ไม่มี
สปอนเซอร์ก็ไม่มีแล้วทำไงเนี่ยเราทำไม่มีสปอนเซอร์เนี่ย
เฮ้
เฮ้ย
ย
อะไรวะ
อะไรเนี่ย
มาไง
มาไงเนี่ย
สปอนเซอร์ไง
เหรอเฮ้ย
ใช่เหรอ
อยู่ดีมันแวบมาได้ไง
ใช่
สวรรค์ส่งมา
เนี่ยทางเราเลยเนี่ยแหละที่ทาง
ทางของเรา
เราต้องเอาทางนี้แล้ว
ของเราเลย ใช่เราทางนี้แล้วใช่
ตังค์ไม่มี
ตอนนี้เลยตอนนี้เลยนี่เขา
เลย ตอนนี้เลย
สปอนเซอร์เรา
มีเลย
นะเนี่ยยัง
ยัง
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 ต้องกินก่อนแล้วหมุน
อันนี้ทางออกเราใช่ไหมเนี่ย
นี่ทางออกเราเนี่ยแหละหาเงินเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นอยู่
หาทางออก
เก็บฝาไว้ด้วยนะ
ตังค์ไม่มีเราต้องเอาทางนี้แล้ว
เอาทางนี้แล้ว
ไม่เดี๋ยว
ตอนนี้เขามีอะไรพี่
มีนี่ไงชิงอะไรนะ
ชิงเบนซ์ชิงคอนโด
อ๋อ
นี่กดรหัสใต้ฝานะอ๋อ
ใช่ใช่เนี่ยแหละทางเราเลย
ทางเราเลยต้องเอาทางนี้แล้ว
อ้าว ได้แล้ววันนี้
หาสปอนเซอร์ไม่ได้ก็ต้องได้ด้วยดวงแล้วล่ะ
อย่างงั้นก็ภารกิจเราวันนี้คือ
ประกาศเลยพี่
ภารกิจชิงเบนซ์ครับ
มีแล้วมีทางออกกันแล้วเรา
โอเคโอเค
ทั้งหมดนี้กี่ขวดพี่
แล้ว กี่ขวดนะ
54 ขวด
54 ขวด
อ๋อรถละ 18ขวด
อ๋อแล้วกี่รถ
รถละ18ขวด
ใช่อันนี้มี
มันมีทั้งหมดกี่รถ
มันมีกี่รถ
เนี่ยไบเล่มีทั้งหมดกี่รถพี่
สี่รถ
สี่ยังไงก็มีเนี่ย
นี่ไง
ส้ม
ส้มองุ่นลิ้นจี่ไอ้รถนึงอะ
สี่
สี่ยังไงได้
สี่ไง
เบนซ์อีกรถหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
มีรถเบนซ์
ไม่ได้เบนซ์คือไม่งานนี้คือไม่ได้เบนซ์ก็คือได้ค่าประกัน
งานนี้ <laughs> ได้เงินประกันกันแล้ววะ
ได้เงินประกัน
เยี่ยวกินผลไม้แน่นอนคืนนี้
รับรองนี่เยี่ยวหอม
18ขวดนี่ทั้งหมดกี่ลิตรเนี่ยพี่
โอ้
ขวดหนึ่งมันเท่าไหร่นี่
ประมาณ
16 ลิตร
16 ลิตรรวมมาเนี่ยนะ
ตกคนละ 4 ลิตร
สวยละ
4 ลิตรนี่4 โล
4 โล
คนละ4 โลนะครับผม
ต้องมากกว่า 4 โลด้วยพี่เพราะอันนี้มันมีน้ำตาลด้วยหนักกว่าน้ำ
ใช่
อ่ะแล้วจะกินยังไงกินอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้
ลำบากไหม
กินอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่เย็น
ไม่เย็น
อ๋อจะกินยังไง
เอางี้ใส่นี่เดียว มีอย่างเงี้ย3กะละมังเพราะมี3รสเนี่ยใช่ไหมเรา
อ๋อ
อันนี้
ก็ใส่ทีละกะละมัง
ทำไว้เจ้าเหรอพี่
คืออ้าวพวกเราไทโปไงคือ
มาเป็นกะละมัง
จะมากินจานเล็กๆก็ไม่ได้
กินปกติไม่ได้
ต้องใหญ่
คือต้องใหญ่เนี่ยใส่น้ำแข็งเทใส่
ใส่น้ำแข็งโอเค
ดูดเลย
อ่ะมาลุย
ไป
อ่ะไป
เลย
น้ำแข็งมียัง
ยังไปซื้อน้ำแข็งก่อนไป
อ๋อโอเคเราเอาไปซื้อน้ำแข็งกันครับ
เดี๋ยวเบิกตังค์จากแม่ก่อน
แล้วก็
เอามาแล้วครับ
น้ำแข็งมาแล้ว
มานะตอนนี้ก็เดี๋ยว
มาเรียบร้อย
เตรียมตัวใส่ภาชนะ
นี่เตรียมมาแล้วอ่ะขอทางหน่อยช่วยจัดของให้ผมหน่อย
ได้เลย เอาอย่างละสีเลย
ได้
เก็บฟ้าเก็บฟ้าเก็บฟ้า
เยี่ยวผลไม้รวมแน่นอน
ถ้าได้เบนซ์มานี่ขอเอาตูดสัมผัสเบาะสักครั้งนะอย่าเพิ่งเอาไปขายด้วย อยากรู้ว่าเบนซ์น้ำมัน120มันเป็นยังไง
ขอเลียได้ไหม
เลียล้อซะก่อน
ก็ใส่น้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้ว
เสร็จแล้วนี่
โคตรเยอะ
ดูครับ
งานวัดเลย
นี่มัน งานวัดเลยนะ
ชิบหาย
พี่น้ำส้ม20
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
โอ้โห โคตรเยอะเลย
เลี้ยงได้ประมาณหมู่บ้านหนึ่ง
ว่าได้ตัดขากันแล้ววะงานนี้
ได้ แน่ๆเบาหวาน
เบาหวาน
ได้แน่
คือมันน้ำเลี้ยงงานวัดอะ
เยี่ยวกันไข่บวมแน่นอน
จะแดกหมดไหม
ยังไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดู
เอากินกันยังไงเนี่ยพี่
กินยังไงอ่ะอ๋อนี่ไงอาวุธ
สายยางไหมอ๋อนี่มีหลอด
ตะเกียบ
เอ้ย
เอ้ยจะเอาตะเกียบ
หลอดอ่ะหลอดอ่ะ
โอเคครับ
หลอดไป
โอเคพร้อมไหม
พร้อม
5 4เตรียมพร้อม
ไป
ระวังไป
เฮ้ยกินสองหลอดเลยเนี่ย ไม่กินลำบากว่ะ
หวาน โอ้ยหวานมาก
เอาละ
ผมก็ต้อง
ไม่ได้ดูดิไม่กินกันสองตัวสองคนไม่จะหมดเนี่ย
โอ้คือปล่อยคนดูอยู่คนเดียว โอ้ย กดโทรออก โอเค
กดแล้วมั้งนะกดแล้วมั้งนะ รหัสละ10นะ
แองแกมองไม่เห็นเลยว่ะ6อะไรวะเนี่ย
ต้องมีมือถือ5เครื่องแล้วเนี่ย 6 เครื่อง
เปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ
เอาไงเปลี่ยนรถไหม
เปลี่ยน
ขอกินส้ม
เปลี่ยนรถ
หมุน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 
เอามานั่งกินตรงกลาง
เปลี่ยนรถ เปลี่ยนรถ
โอ้ย ไปกินคนเดียว
โอ้
คิดดูอ่ะเอาหลอดเขี่ยน้ำแข็ง โอ้ เอาเพื่อสู้เพื่อภารกิจทันหน่อยเนี่ย
เลิก เลิก
เฮ้ยสู้เพื่อเบนซ์
ผมว่าเราทำมาหากินเก็บเงินดีกว่าพี่ ทำมาหากินดีกว่า จริง โอ้โห โอ้โหแม่งปวดไมเกรน
นี่มุกอะไรเนี่ย ทำไมเป็นไร
อันนี้เจ้าเข้าอ่ะ อันนี้คือทำอะไร
มา ลงมาหมดเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
โอ้ยแม่งลุก
คือมือตอนนี้อย่างเงี้ย
ยัน
เนี่ยดูมือดิ
สรุปใส่น้ำแข็งเป็นเรื่องดีหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
วันนี้ใครคิดให้ซื้อน้ำแข็งวะเนี่ย
โอ้ย น้ำแข็ง
ลุกยันขนตูดอ่ะ
เปิดเสียงยังอ่ะ
โอ้ใกล้หมด
ก็ช่วงนี้ก็
เฮ้ยเราเอามารวมกันดีกว่า
ผลไม้รวมไหมล่ะ
เฮ้ย
รวมมันใกล้หมดแล้ว
มา เดี๋ยว
รวมช่วยกันดูด
ทีละ
มือ
ไอ้นี่สั่นหนาวหรือหนัก
โอ้น้ำแข็งแม่งเพียบเลยว่ะ
เต็มกว่าเดิมอีก
โอ้โหเยอะกว่าเดิมอีกอะ
นี่รถอะไรเนี่ย
รถเบนซ์
รถเบนซ์ของพวกเราไงรถเบนซ์
อ๋อนี่รถเบนซ์ รถเบนซ์
รถเบนซ์ดู
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย
ผมขอกินแรงด้วยโอ้ย ชวนคุยบ่อยๆ
สูละสูละสูละ
เย้หมดแล้ว
เอาให้มา เฮ้ยเฮ้ย
เย้
เฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
มีคนท้ามากินน้ำแข็งให้หมด
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่ไหวนี่โชว์ให้ดูก่อน
ไม่ มันหมดจริงๆครับมันเหลือแต่น้ำแข็งแล้วเนี่ยมันไม่เหลือแล้วเนี่ย
นี่กันเนี่ยสันเนี่ยสันสู้นะเนี่ย
เอางี้จริงๆอ่ะผมไม่แนะนำนะไม่แนะนำให้ใครเนี่ยมาทำตามหรือเลียนแบบนะแต่จริงๆแล้วพวกเราคือไทโปใช่ไหมหรือพวกเราบ้าวะ
เราอยากได้เป็น
เราบ้าไม่ใช่
โอ้เราบ้า
บ้า
โอ้
จริงพวกเรามีการฝึกฝนมานะครับ
เลยเนี่ย
ใช่ถ้าถามจริงแล้วพวกนี้มันอันตรายครับอันตรายมากๆเพราะว่า แต่ที่ใครถ้าใครเนี่ยคิดว่าโหยกระจอกน้อย ลองไปทำดู
ท้าเรามาก็ได้
ท้ามาเลยครับ ทำดูถ้าคุณทำได้อย่างที่พวกผมทำเนี่ย พวกคุณเนี่ยผมยกนิ้วให้เลยว่าสุดยอดมากจริงๆ
นะครับ
ครับ
เพราะจริงๆมันอันตรายมากแต่ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำให้ทำเลยจริงๆเพราะว่าอันตรายจริงพวกเรานี่ต้องค่อนข้างฝึกมาเลยแบบน้ำแข็งด้วยอ่ะ
ยากไหมพี่ภารกิจนี้
สุดยอดหินมาก
ยากยาก
ตอนแรกคิดว่าง่ายๆนะ
ใช่ครับนึกว่าง่ายไม่ง่ายไม่ง่ายแบบ
16 ลิตรนะครับเยอะ
16 ลิตรเนี่ยถ้ารวมมาเนี่ยน้ำหนักตรงเนี้ย
มีน้ำแข็งอีก
น้ำแข็งผมตี
น้ำแข็งละลายนี่เรายังไม่นับ
ให้16 ลิตร16 ลิตรเนี่ยตกคนละ4 โลนะครับ
ก็โอเคเตือนไปนะครับก็นี่เลยคือเป็นภารกิจที่เราทำเพื่อเส้นทางของการเงิน
ใช่ <laughs>
เป็นทางออก
ทางออกที่ไทย
คือไม่มีแล้วใช่ไหมมีสปอนเซอร์เราต้องทำอย่าง
ไม่มีแล้วต้องมา
ทางออกสุดท้ายแล้ว
นี้แล้วใช่ไหมเราต้องทำอย่างนี้กัน
แล้วมาทำอย่างนี้แล้ว
มีอะไรฝากถึงคุณตันไหมพี่
เฮ้ยไม่ได้
เอ้ย
เซนเซอร์เซนเซอร์
พูดคุณตันไม่ได้
อ๋อต้องใช้ชื่อย่อ
ต่อคนต่อ
จะย่อ
เดี๋ยวโดนฟ้อง
ใช่
คุณต่ออชต
จะต่อ
แต่ไม่มีวรรณยุกต์
มา
โคตรชัดเลย
เยอะเลยอ่ะ
คุณต่ออชต
นี่ คือมึงจะพูดทำไมนี่เขาไม่รู้เลยเนี่ย
ต่อจะต่อ
มีอะไรจะฝากถึงเขาไหมพี่
ก็ จะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
คุณตันจะถึง
เขาจะได้ดูไหมเนี่ย
ยังไงเขาจะดูไหมเนี่ยยังไงถึงจะฝาก
คุณตันติดตามเพจไทโปได้แล้ว
ฝากเด็บไทโปด้วย
ยังไงก็
ครับผม
จะลืมกด
กด subscribe ด้วยครับ
Subscribe
หลังจากวันนี้ยังไงเป็นอะไรไปก็เยี่ยมเราลงไป เดี๋ยวเราไปบนกันดีกว่าพี่
ไปบนดีกว่าไปงั้นปิดเทป
มา
ไปครับ
นี้เลยนะ
โอเค
ไปครับ
โอเคมาเจอกันครับ
ครับผมนะ
เราต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วครับผม
ไปแล้ว
ครับ